ในโลกธุรกิจยุคปัจจุบันนั้น มีการแข่งขันทางด้านการค้าขายสูง การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีความเข้มแข็งทางด้านการจัดการตลาด หรือการพัฒนารูปแบบยังคงไม่เพียงพอ การพัฒนาการออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจในการส่งเสริมเพื่อการยกระดับผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ของเราให้ดียิ่งขึ้น หลักการออกแบบมีรายละเอียดดังนี้ 1. ความเป็นหน่วยหรือเอกภพในการออกแบบผู้ออกแบบจะต้องคำนึงถึงงานทั้งหมดให้อยู่ในหน่วยงานเดียวกัน เป็นกลุ่มก้อนหรือมีความสัมพันธ์กันทั้งหมด 2. ความสมดุล ความเท่ากัน แบ่งออกเป็นสมดุลทั้งซ้ายและขวาเหมือนกัน การสมดุลแบบนี้ทำให้ดูมั่นคง หนักแน่น ยุติธรรม 3. การเน้นให้เกิดจุดเด่นในการออกแบบจะประกอบด้วยจุดสำคัญ หรือส่วนประธานในภาพ จุดรองลงมาหรือส่วนรองประธาน และส่วนประกอบหรือพวกรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ 4. เส้นแย้ง เป็นการจัดองค์ประกอบให้เกิดความแตกต่าง เพื่อดึงดูดความสนใจ หรือให้เกิดความสนุกตื่นเต้นน่าสนใจ ลดความเรียบง่าย น่าเบื่อ ให้ความรู้สึกฝืนใจขัดใจแต่ชวนมอง 5. ความกลมกลืน การจัดองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกันหรือคล้ายๆกัน มาจัดภาพทำให้เกิดความนุ่มนวลกลมกลืนกัน 6. จังหวะ จังหวะเกิดจากการต่อเนื่องกัน หรือซ้ำซ้อนกัน จังหวะที่ดีทำให้ภาพดูสนุก 7. ความชัดลึกระยะทำให้ภาพดูสมจริง ภาพวัตถุใดที่อยู่ใกล้จะใหญ่ ถ้าอยู่ไกลออกไปจะมองเห็นเล็กลงตามลำดับจนสุดสายตา 8. ความขัดแย้ง ความขัดแย้งหมายถึงความไม่ลงรอยกันหรือเข้ากันไม่ได้ ไม่ประสานสัมพันธ์กันขององค์ประกอบศิลป์ 9. การซ้ำ การปรากฏตัวของหน่วยที่เหมือนกันตั้งแต่ 2 หน่วยขึ้นไป เป็นการรวมตัวกันของสิ่งที่มีอยู่ฝ่ายเดียวเข้าด้วยกัน และนี่ก็คือข้อมูลที่ควรรู้เกี่ยวกับหลักการออกแบบ สิ่งที่เราจะพูดต่อไปก็คือ